สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Human Fall Flat Map Huggy ตัวย้วย นี่เราออกมาจากโรงงานและเหมือนว่าเราจะต้องผ่านด่านของอะไรกันเนี่ยบ้านเหรอมีบ้านใครสักคนนึงใหญ่เบ้อเร่อเลยและพวกเราเนี่ยดันเป็นของเล่นตัวจิ๊บจ้อยซะด้วยสิ
ใช่
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราหาทางหนีกันดีกว่าอันดับแรกเนี่ยตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงโซนหน้าทีวีแล้วฝั่งนู้นเนี่ยก็มีผ้าม่านอันใหญ่เบ้อเร่อแต่ทุกคนเห็นไหมว่าฟันเฟืองอันใหญ่ๆนั่นน่ะน่าจะเป็นทางออกของเราแน่ๆเลย
เฮ้ย ใช่เหรอ
เห็นแต่ว่าเราจะไปตรงนั้นยังไงอะ
งั้นฉันว่าเราโอ๊ยโดดไปแบบนั้นน่ะเหรออาจจะ
โดดไปอึ๊บ
ได้เหรอ
ใช้หนังสือนี้ได้ไปเลยพี่ไม้ลุย
ผู้ชนะ
ยู
เฮ้ยพ้
ฮูได้จริงได้จริง
น มาแล้วหนู
วิ
ดูโซฟาตรงนี้สิมันนุ่มมากเลยอ่ะมันทำให้ฉันเด้ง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 
ทำไมหรือ
โอ้โอ้
เด้ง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 
พวกนายพวก
โห
เด้งเด้งเด้ง
นายมันนุ่มขนาดเนี้ยพวกนายออกเถอะฉันอยากอยู่ที่นี่แหละเจอกัน
อ่ะ
ลุกขึ้นเถิด
ได้ดิ
นอนด้วย
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็อยากอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ไป
นุ่ม
นี่พวกเราคือตุ๊กตาตัวย้วยของแท้เลยนะเนี่ยดูเราย้วยแบบโห
เราต้องไปด้วยกัน
อุ้ยตรงนี้มีหมอนด้วยอะหมอนก็นุ่ม
สุดๆไปเถอะ ถึงเวลาที่เราจะปีน obby เจ้าหมอนยักษ์อันนี้ เดี๋ยว
ไปด้วย
นายนี่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตฉันจริงๆฮึบ
ไปด้วย
มาขึ้นมาแล้ว
มาช่วยกันด้วยโอเค โอ้โหตุ๊กตาเกือบหลุด
พวกนายดูดิเขาเล่นเกมอยู่ด้วยอะ
เฮ้ยแล้วทำไมเธอไปถึงตรงนั้นน่ะ
ฉันโดดข้ามมาเจ้าของห้องเขาเล่นเกมด้วยอะเกมนี้สนุกนะเนี่ย
เฮ้ยมีคอมด้วยนี่
ฉันเนี่ยเบื่อไอ้เจ้า ฮักกี้มากเลยไปอยากไปก่อนเลย
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ
เอาล่ะ พอเราขึ้นมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะดูเหมือนว่าเราจะมาที่โต๊ะทำงานของคนสร้างเกมเฮ้ยตรงนี้เหรอเหมือนกับเป็นกระดาษโน้ตปะ
ใช่หรอเหมือนเป็นแป้นกด
ฉันเจอแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราหาสายเคเบิลมาติดกัน
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยงู
แต่
เฮ้ยงูรัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายเลิกเล่นงูสักทีได้ไหมนายเล่นทุก part เลยอะ
โอ้งูรัดงูรัดขอไปสืบแป๊บ
เฮ้ยห ลังคอมมีหลังคอมมี
มีอะไรอ่ะ
อยู่ข้างบนมันเป็นเต้ารับ
เออจริงด้วยแล้วเราจะขึ้นไปยังไงอะฉันพยายามปีนเสาไม้อยู่พวกนายตามมาดิ
ไหนอะ ตรงไหน โอ้โห เราต้องลากไอ้เจ้าตัวปลั๊กนั่นน่ะลงมาด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่เสาไม้จอ
ใช่ใช่ เออปีนจอก็ได้ฉันพยายามอยู่
ลากมันลงมา
วิ
เฮ้
เฮ้ยจุ๊บแจงได้แล้ว
ย จุ๊บแจงส่งลงมาเดี๋ยวฉันรับเอง
โอเคเอาไปเลย
วู้ฮู
ฉันรับแล้ว
<laughs>
้
เฮ้ยสวยสวยสวยต่อ
เยี่ย
เฮ้ย
ได้แล้ว
ม
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อะไร
แค่นี้มันเหมือนทำงานไปสิจะว้ายโอ
อุ้ย
อุ้ย้
ย ให้ทุกคนยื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 น
วิ
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมฉันมาไกลอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จุ๊บแจงเป็นไงบ้าง
นายมาดูฉันดินายมาดูฉันดิ
เข้ามาใหม่ไป
โอ้โห ติดที่ว่านายไม่ถึงอะนะเพื่อน
ต้องยืนปุ่มสองปุ่มสอง
ช่วยดึงหัวฉันหน่อย
โอเค
อ้า
เฮ้ยเอาแล้วพี่ไม้ช่วย
อ้า
เดี๋ยว
ด้วย
พี่ไม้ดึงพี่ไม้ดึงนายขึ้นไปดินายขึ้นไปนาย
ขอชูมือก่อน
อีมือข้างซ้ายอ่ะ
ขึ้นไปเอาฉันดันแล้วดึงฉันด้วยดึงฉันด้วย
เย้
แป๊บนึงมือฉันติด โอ้โห
ขึ้นมา
โอเค
เออ
เออ
โอ้
ขอพวกเราจะรอดมาได้นะแทบแย่เชียว
รักเฮ้ย
อิว
โอ้ เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเลนส์กล้องเหรอหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อุ๊ย
มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันพ่นไฟด้วยฉันรู้แล้วนี่คือหม้อชาบูแน่นอนเพราะตอนนี้เราอยู่กันในห้องครัวแล้วนั่นไง อ้าวเอ้
อ้าช่วยด้ว ยช่วยฉันด้วยวิฮี
ยจุ๊บ พวกเราอยู่ในครัวขนาดใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย
ครัวยักษ์
โอ้
แล้วก็ของในครัวเนี่ยยังยักษ์ใหญ่มากๆด้วยดูส้อมโหทั้งส้อมทั้งช้อนนั่นแอปเปิลเขียว
เขา เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
กินได้กี่วันเนี่ยแอปเปิลลูกเนี้ย
ว้าว
บนจานนี้มันให้ทำอะไรเนี่ยดูสิ
โอ้
มีเงาสเต็ก
ฉันว่านะต้องให้เอาแอปเปิลเขียวใส่ลงไปแน่เลย
ฮะ
ไป
เฮ้ย
โอ้โหมันหน้าตา
แต่เงา
มันต้องกันด้วยนะ
ไม่เหมือนแอปเปิลเขียวเลย
แอปเปิลมันใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะ
เอาเหรอ งั้นพวกเราไปดูกันดีกว่าว่ามะเขือเทศเราจะเอามาทำอะไร
นี่
เฮ้ย
ว้า
นี่ไงเขา
มีเมนูด้วย
ว
บอกอยู่
มีวิธีด้วยวิธีการทำ
เอาไปทอดกันด้วยเหรอ
แสดงว่าแก๊สทุกอันมันเปิดได้สินะ
พวกนาย
นี่
อ่า
ฉันได้เนื้อ
ฉันจะลองปิดแก๊ส
อุ้ย
แล้ว
เอาไป
ลากหุยเล่หุย หุย
ชูเนื้อ
อ่ะ
เดี๋ยวนะฉันบอกเลยนะว่ากี้อ่ะนายไม่ได้จับอะไรเลยนายจับกระทะ
เอาเหรอ
อุ้ย
หุยเล่หุยหุยเนื้อ
ดึง ดึง
หุยเล่หุย
มันใหญ่มากกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยเออ
ดึง
เออเออ
เออ
เรียบร้อย
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคแล้ว
แล้วพี่กิต
วู้
แล้วมะเขือเทศอ่ะ
เธออีกแล้วเหรอ
เอ้ยเรา
มะเขือเทศ
เฮ้ย
อะมะเขือเทศ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ไม่รู้ในตู้มันคืออะไรไม่รู้ในตู้เย็นน่ะ
ไมโครเวฟนะเนี่ย
ไม่แมลงวันเหรอนะ
นั่นอาจจะเป็นกลไกอะไรหรือเปล่าพี่กิต
เออลองหยิบดูดิมันคืออะไรอ่ะ
แล้วนายจะปิดทำเพื่อ
อุ้ย
เฮ้ยปืนเหรอ
อุ้ยเอ้า
ได้ดิ ถ้าพี่ไม้คิดจะกบฏกับเราละก็
เออ
พวกเรายิงเล
<chuckles>
ยเอ้ยมีคนหนึ่งไม่มีปืนทุกคน
เฮ้ยใครวะ
ฉันตายแล้วไอ้เหือ
ยิงลุมยิง
ฮะ
ไม่รู้ทำงานนะ
นายย่างเนื้อไหม
ไม่เราจะยิงนายเฮ้ยพี่กิตยิงให้ตกลงไปเลยพี่กิตยิงให้ตกลงไปเลย
โอ๊ย นายทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอาเล
เออขึ้นไปหนึ่งแล้วเนี่ย
ย มะเขือเทศก้อนที่หนึ่ง มะเขือเทศก้อนที่สอง
เอ้า
ยัง
เอ้า
แล้วเปิดเตาทำมะเขืออะไรล่ะ
เปิดไฟ ชูอุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะนี่เราต้องกลับเนื้อด้วยหรือ
สุกยังสุกยังสุกยัง
ดู
เปล่าเนี่ย
อยู่ดู
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อยู่ดีๆไม่เกลียวเอาทุกคนลำเลียงอาหารลงมาเราจะเอาไปวางจัดจานครับเริ่มตั้งแต่มะเขือเทศ
ปะ
เชฟ
การจัดจานเนี่ยมันเป็นศิลปะของการทำอาหารนะทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปช่วย
การลำเลียงเนื้อของพวกนายนี่มันดูยากเนาะ
เออเดี๋ยวมัน
เอาวาง
วางเนื้อลงไปและจาก
เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั้นเราก็ใส่มะเขือเทศด้วยครับเย้
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ว้าว เฮ้ยตรงตู้เย็นมีท่อเกิดขึ้นมาเมื่อกี้
โอ้ดำๆหน้านะไอ้ท่อนี้มันใช้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้สิ
แค่เข้าไป
ว้า
โอ้ยโอ้ยจุ๊บแจงโดนบีบไปแล้ว
โอ้
อุ้ยนี่มันท่อไม่ใช่ท่อน้ำทิ้งอ่ะมันคือท่อแอร์วู้ฮู้
ช่วยด้ว ย
อู้
อุ้ยโอ้
นี่ก็คือไม้จิ้มแขวนั่นเอง
ไม้จิ้มแขวนายเรียกว่าสิ่ง
แก้วไหม
ไม่แค่
นี้ว่าไม้จิ้มแขวอย่างนั้นเหรอไปดิไปดิไปนะทุกคน
เฮ้ยฉันขอไปด้วยพี่ไม้
เอาเร็วๆเร็วๆทีเดียวทีเดียว
โอเค
ไปไป
วิ
พร้อมแล้วลุยเลยพี่ไม้
ฮี
เอามา
ไป
ยาฮู
วิว อุ้ยทำไมมันช้าจังสโลว์มาก
ตุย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 
มันหนักมันหนัก มัน
ตอนนี้กลุ่มของเจ้าตุ๊กตาสยองขวัญได้ทำการลำเลียงร่างกายของตัวเองไปยังห้องถัดไป
ตุย
ขอบคุณมากที่พวกเราพยายามผ่านห้องรับแขกห้องครัวแล้วก็ผ่านท่อแอร์มาด้วยกันวิฮิวโอ้โหตอนนี้เรากำลังไปถึงห้องนอนครับผม
เราจะรอดไปด้วยกัน อุ้ย ไอ้ข้างหน้าแกกาวารถติดด้วย
ว้า
โอเ
ว
ว
ค
สุดยิอด
ตรงนี้อะไรอ่ะ
มัน
อุ้ยตรงนี้รูปร่างคล้ายๆกับลำโพงเลยนะเนี่ยแต่ว่า
แต่เขาบอกว่าแบตมันหมดอ่ะ
เราต้องทำการหาแบตก่อนมีเครื่องอะไรที่น่าจะมีถ่านบ้างไหมน
ไฟไหม้
นาฬิกาปลุกฉัน
นาฬิกาเห
ะ
เห็นนาฬิกาปลุกใจเอ๋มี
รอนาฬิกา
เฮ้ยเอามา เอามาเลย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 
โอเค
วู้
นี่คืออะไร
พวกเราจะเปิดเครื่องนี้ไปด้วยกันเฮ้ยเอ้า
โอ้ย โอ้ยเอ้านายโอ้นายทำอะไรกับเราเนี่ย
โอ้โดนดีดเหรอ
ดูขอบคุณมาก
โอ้เกือบไปแล้ว
ขอบคุณมาก
นี่แหละ
เชียว
ขอบคุณมาก
ปืนนวดในตำนาน
วิฮี สนุกสนุก Poppy นายลองเล่นดูดิ
Poppy มาแล้ว Poppy
เอาล่ะไปกันต่อค่ะเฮ้ยด้านหน้ามีอะไรด้วยอ่ะดูดิ
ใครอึงใครอึง
น่าจะเป็นวงคำเหลาละมั้ง
บ่ฮู้อ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ยมันโดนเข้าไปมันโดนเข้าไปโอ้
เฮ้ยโอ้ยมันโดน
ย
ดูดอีกแล้วไปไปไปนายไป
นี่มันรูหนอนจุ๊บแจงมาวิ
วิฮี ยาฮู
มีดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์
ฮะ
จริงเหรอ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
วิเขาบอกว่าใครที่ถือดาบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยจะได้ครอบครองดาบอันทรงพลังดิเอ้ยพี่ไม้อะพี่ไม้ยา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ยาโอ้ปาดเพื่อนแน่นอนทุก
อย่า
เฮ้ย
คนหนีหนีเร็วเมื่อกี้ฉันเจอช่องลม
เฮ้ย ใครไม่เชื่อฟังเอา
เร็ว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 
ไปเร็วพี่ไม้คลั่งไปแล้ว
โอ้ย ฉันจะออกไปจากตรงนี้ยูฮู
ฉันมีพลังอำนาจ
นายบอกกันนะ
สูงสุด
เฮ้ย Jubjang
อย่าตายนะไกลนะ
Jubjang มานี่
จับไว้จับไว้พี่แป้งจับไว้อย่าให้มันเข้ามา
จับไว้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 เออไม่ต้องให้มันเข้ามาเฮ้ยมันจะเข้ามาหนีมันหนีมัน
หนีมันหนีมันพี่แป้งหนีมัน
หนีมันหนีมัน นี่ฉันจะใช้สุดพลังของหนีมัน
ขยี้ ขยี้ขยี้มัน
ฉันว่านะดาบมันน่าจะมีพลังแค่ห้องนั้นเท่านั้นแหละไปกันต่อเถอะ
ใช่ปะปะปะ
ยายา
แล้วต่อไปที่ห้องอะไร
เฮ้ย
นายน่าจะบ้าคลั่งด้วยตัวเอง
พี่ถ้าตกไปแล้วจะตายไหม
ไม่รู้แต่ข้างหน้าฉันเห็นน้ำนะ พี่ไม้ไปแล้ว1 2 3
วู้
คงไกลนะจัง
โหห้องนี้ห้องน้ำอย่างน่ารักเลยอะมีเป็ดด้วย
เด็กของส้วมเหรอ
ทุกคนดูตรงส้วมดิ
ฮะ
มันมีประตูทางออก
ส้วมคือทางออกเหรอ
ว้า
เฮ้ย
วิ
ว แต่ว่าหนทางที่เราจะไปสู่ชักโครกตรงนั้นได้เนี่ยมันไกลมากเลยหาทางยังไงก็คงไม่ได้ฉันว่านะเราต้องลองงมหาของหรือว่าของที่ใช้ทุ่นแรงอ่ะเอ้ยใครเอาเป็ดลงไปในน้ำอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ได้ ตึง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 
ฉันตามนายปึ๊บ
ตึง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 
ตึงตึงตึงเอ้ย
ฉันไปด้วย
ตึง
<laughs> และอย่างนี้ล่ะก็
โอ้ยมันลุกไม่ได้มันลุกไม่ได้
พวกเราจะสามารถออกจากที่นี่ได้หรือไม่อึ๊บอุ้ยสบู่
คนอ่างล้างหน้า
สบู่นี่ทุกคนเอามือทำมืออย่างนี้ แล้วก็แบบจัดการถูไปที่สบู่ จุ๊บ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 เอาถูไปที่สบู่เสร็จเรียบร้อยจัดการถูหลังเพื่อนอ่ะ
เราถูสบู่
Jubjang อยู่เฉยๆนะ
โอเค
ถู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 
นั่นไม่ได้น่าจะใช่หลังนะน่าจะก้นฉันน่ะ
<laughs> คนในสูงขนาดนั้นเลยเหรอถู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 
ใช่
เอาล่ะพวกเราตัวสะอาดแล้วขึ้นไปดูบนซิงค์ล้างหน้ากันดีกว่าว่ามีน้ำให้พวกเราไปอาบหรือเปล่า
ไป
อุ้ย
มานายมานายมาเดี๋ยวเราเปิดน้ำให้
แอป โอ้ฉันฟอกสบู่
โว้ยลื่นลื่น
วู
เยอะมากเลยอะ
ลื่นลื่น
้
เอาพวกเราเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มีทางขึ้นไปด้านบนสูงมาก
อ้าว
ว้าว
ว้าวมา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 เพื่อนๆช่วยกัน
ไปด้วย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 
นวัตกรรมไหนเนี่ยโคตรดีเลย
นี่มันนวัตกรรมท่อระบายน้ำแบบพิเศษ
ท่อระบายน้ำลอยได้งั้นเหรอ
ใช่ถ้าพวกเราลงไปเนี่ยก็สามารถใช้อันนี้เป็นลิฟต์อัตโนมัติได้เลยนะเนี่ยอะจูฮ
ไม่ใช่โดเรมอนูนี่ฮักกี้บุกี้
อาจูฮู
ดูข้างหลังนึกว่าโดเรมอนดูข้างหลังนึก
โดเรมอนเลย
ไอ้สีก็คล้ายกันอยู่นะ
ว่าโดเรมอน
แต่นายหน้าตาดูน่ากลัวไม่เหมือนคิสซี่มิซี่น่ารักจะตาย
เฮ้ย แต่ฉันน่ากลัว ฉันพร้อมจะกัดนาย
เรามาฝั่งนี้จริงเหรอฝั่งนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ฉันเห็นอะไรบางอย่างในชั้นแชมพู
เอ้ย
มีอะไร
ไม่รู้แต่ต้องเข้าไปดูต้องลองเข้าไปดู
โอ้ ตรงขอบมีอะไรแดงๆป่ะตรงผนังอะ
ใช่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 
เฮ้ยฉันตอนนี้ขาฉันย่างก้าวลงไปแล้วหนึ่ง
ค่อยๆย้อยมา
อ้าว
เฮ้ยมันมีคันโยกทุกคน
เฮ้ย ฉันได้แล้ว
มันมีคันโยก
ยกได้ปะ
เฮ้ยจริงจริงจริง
อย่าเพิ่งโยกอย่าเพิ่งโยก Poppy นายมาดู
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วพวกนายโยกกันโยกเลยเมื่อกี้ฉันตกลงไปอะ
โยกเลยไหม
เอาให้แนบสนิทอุ้ย
โอ้ my god มีประกายเงางามดุจดังทองนั่นมันคือหลอดแก้วที่จะพาพวกเราไปยังส้วม
ยังขี้นะ
นี่คือ
ฉันอยากเข้าส้วมแล้วมาเร็วมาเร็ว
ทางเดิน
Poppy
ฉันกำลังพยายามอยู่ตอนนี้ฉันกำลังตากแห้งตัวเองโอ้
วงแหวนไข่กบ
ประตูทางออกอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นค่ะทุกคนอีกไม่ไกลพวกเราก็สามารถไปครองโลกได้ละ โอ้ยมันลื่นสบู่เนี่ยมันลื่นสบู่เนี่ยช่วยด้วย
เราจะได้ออกจากที่นี่ โอ้โหลื่นมากระวัง
สบู่นายใช้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยเราไม่น่าถูตัวกันเลยนะเนี่ย เงี้ย
นายเหยียบหัวเราขึ้นไปเลยไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วฉันได้แล้ว Poppy ชูมือ
อย่าทิ้งฉันนะได้โปรด
Poppy ชูมือ Poppy ชูมือ
อ๋อคุณครูคะ
อ้าวอ้าวตกพี่ไม้
บอลเซอร์แอบดูกางเกงในหนูค่ะคุณครูคะ โธ่จริงๆเนี่ยฉันขึ้นเองก็ขึ้นได้นะ
เออ
งั้นลงใหม่ๆเลย
ไม่เห็นต้อง ไอ้นี่เลยแมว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 โทษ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 
ไหนเราเข้าวงแหวนวงไข่กบ
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นี่ก็คือจุดจบของการที่เราจะเข้าไปยังชักโครกพร้อมแล้ว3 2 1ไปกันเลยทุกค
เรานอนรออยู่นะ
น
เรานอนรออยู่
อ้าว
อ้าว ดูเหมือนว่าชักโครกจะไม่พาเราไปทางออกเพราะว่าเรามันเลวเกินไ
อ้าว
ไม่
ป
ฉันกินคนไปแค่ไม่กี่คนเองอ่ะ
อด
ฉันก็แค่วางแผนชั่วร้ายไว้แค่นั้นน่ะปะโถ
อืม
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการเล่น Poppy Playtime แบบตัวย้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบงค์ด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครชอบ Human Fall Flat เนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย